สวัสดีค่ะทุกคน พบกับพี่หญิงแววแสนสวยอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะพี่หญิงแววก็มารื้อเอกสารเกี่ยวกับการต่อทะเบียนรถยนต์เอ่ย การทำประกันภัยรถยนต์เอ่ยนะคะโอ้มารื้อดูค่ะว่ามันครบกำหนดหรือยังค่ะโอ้เกิดว่าถ้าครบกำหนดไปแล้ว หรือมันล่วงเลยไปอะค่ะ เกิดเราขับรถบนท้องถนนนะคะตำรวจนะคะ เรียกตรวจขึ้นมาเนี่ยค่ะ ค่าปรับสูงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องตรวจสอบนะคะ พี่หญิงแววตรวจสอบแล้วค่ะ ยังไม่หมดอายุค่ะ ยังต่อชีวิตพี่หญิงแววไปได้อีก 2-3 เดือนค่ะ แต่ก็ต้องเตรียมเก็บเงินไว้แล้วนะคะ แต่พี่หญิงแววมีข้อสงสัยแล้วค่ะ คุณผู้ชมสงสัยเหมือนพี่หญิงแววไหมคะ ว่ารถของราชการนะคะ ทำประกันชั้นหนึ่งได้ไหมคะเพราะประกันชั้นหนึ่งนะคะมันจะมีสิทธิ์คุ้มครองไปทุกๆด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะด้านอุบัติเหตุ ด้านอัคคีภัย ด้านโจรกรรมอะค่ะ ถ้าได้ก็ดีสินะคะ ลองไปหาคำตอบกันจากคนนี้ เชิญมาทางนี้เลยค่ะ เพราะ ที่นี่มีคำตอบค่ะ ตามที่พี่หญิงแววสงสัยนะคะ ว่ารถราชการนั้นจะสามารถจัดทำประกันภัยชั้นหนึ่งได้หรือไม่ ก็ลองมาฟังดูนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องทราบก่อนนะคะ ว่ารถของราชการที่สามารถนำไปจัดทำประกันภัยและเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายได้นั้น ต้องเป็นรถราชการตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยรถราชการ พ.ศ. 2523 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ซึ่งได้แก่รถส่วนกลาง รถประจำตำแหน่ง รถรับรอง รถรับรองประจำจังหวัด และรถอารักขา ซึ่งได้มาด้วยการซื้อ รับบริจาค หรือได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลต่างประเทศ และขึ้นทะเบียนเป็นครุภัณฑ์ของส่วนราชการ เพื่อใช้ในการปฏิบัติงานของส่วนราชการนั้นๆ โดยสามารถแบ่งประเภทการจัดทำประกันภัยรถราชการได้เป็น 2 ประเภทนะคะ ได้แก่ประเภทภาคบังคับ และประเภทภาคสมัครใจ เรามาดูการประกันภัยรถราชการประเภทภาคบังคับกันก่อนนะคะ หรือที่คนส่วนใหญ่เรียกว่าประกันพรบ ซึ่งจัดทำขึ้นตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถยนต์ พ.ศ. 2535 บังคับให้รถทุกคันทุกประเภทที่จดทะเบียนไว้กับกรมการขนส่งทางบก ต้องทำประกันภัยภาคบังคับ เพื่อคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถยนต์ทั้งผู้ขับขี่ผู้โดยสาร หรือคนเดินถนน ประเภทที่ 2 เป็นการจัดทำประกันภัยรถราชการแบบภาคสมัครใจ ซึ่งแบบนี้นะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะเรียกกันว่าเช่นประกันชั้น 1 ประกันชั้น 2 นะคะ เป็นการทำประกันเพื่อเสริมความคุ้มครองตามการจัดทำประกันภัยภาคบังคับ ตามที่กฎหมายกำหนดส่วนราชการประสงค์ที่จะทำประกันภัยประเภทสมัครใจ ก็สามารถดำเนินการได้นะคะ โดยพิจารณาถึงความจำเป็นเหมาะสมแก่ภารกิจของหน่วยงาน เพื่อมิให้เป็นภาระแก่งบประมาณของแผ่นดิน ซึ่งหากส่วนราชการพิจารณาแล้วเห็นว่ามีความจำเป็นที่ส่วนราชการต้องจัดทำประกันภัยประเภทภาคความสมัครใจ ก็ให้เสนอเรื่องต่อคณะกรรมการกลั่นกรองการจัดเอาประกันภัยทรัพย์สินของรัฐ พิจารณาก่อนที่จะเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายค่ะ คณะกรรมการชุดดังกล่าว จะมีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธาน และมีกรมธนารักษ์เป็นเลขานุการและคณะกรรมการค่ะ ซึ่งหากคณะกรรมการพิจารณาแล้วเห็นว่าส่วนราชการนั้นๆ ควรที่จะมีการจัดทำประกันภัยประเภทภาคสมัครใจนั้น ก็สามารถดำเนินการได้ โดยอัตราในการเบิกจ่ายก็อยู่ในดุลพินิจของหัวหน้าส่วนราชการเจ้าของงบประมาณ โดยเบิกจ่ายจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบดำเนินงาน หมวดค่าตอบแทนใช้สอยและวัสดุ และที่สำคัญนะคะ การจัดทำประกันภัยรถราชการไม่ถือเป็นการจัดซื้อจัดจ้าง เพราะฉะนั้นไม่ต้องดำเนินการตามระเบียบพัสดุแต่อย่างใดค่ะ ทุกคนสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากหนังสือกรมบัญชีกลางที่กค 0409.6/ว349 ลงวันที่ 8 กันยายน 2548 กันได้นะจ๊ะ